Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Wisdom มุมมองที่ค่อยๆปรับจนพลังของคุณสอดรับกับเส้นทางที่ใช่ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนเล็กน้อยก็เปลี่ยนเส้นทางทั้งเส้นได้ Feel Wisdom EP ห้าสิบหก จริงๆแล้วการ Manifest ที่แท้คือการกลับมาสอดคล้องกับวิญญาณต้นทาง เมื่อคุณหยุดไล่ตามสิ่งที่ไม่ใช่ คุณจะได้ยินเสียงต้นทางที่บอกทางชัดเจนที่สุด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Feel Wisdom EP ห้าสิบหก หลายคนอาจเคยสงสัยว่า ถ้าในทฤษฎีบอกเอาไว้ว่าทุกเอกภพมีอยู่แล้ว นั่นก็แปลว่าเราทุกคนต่างมีเอกภพที่ตัวเองรวยมหาศาล และก็อาจจะมีเอกภพที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วทั้งนั้น แล้วคำถามที่ตามมาคือ ถ้าอย่างนั้นทุกคนสามารถที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งกันทั้งโลกเลยหรอ แล้วมันเป็นไปได้จริงหรอ นี่คือจุดสำคัญค่ะ สำหรับ อี พี นี้ เพราะความจริงก็คือการ manifest ไม่ใช่การขอแล้วต้องได้ เหมือนสูตรตายตัว แต่การ manifest คือการกลับไปสอดคล้องกับวิญญาณต้นทางของแต่ละคน นี่คือเหตุผลว่าทำไม ถึงแม้ทุกคนจะขอสิ่งเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นกลับต่างกันอย่างสิ้นเชิง บางคนได้สิ่งนั้นพร้อมความสุขจริง บางคนได้เหมือนกันแต่กลายเป็นความทุกข์ และบางคนประตูนั้นปิดไปเลย เพราะต้นทางไม่ได้วางเส้นนั้นไว้ อี พี นี้เราจะลองมาคุยกันให้ชัดค่ะว่า จริงๆแล้ว Manifest ที่แท้ มันคือการกลับมาสอดคล้องกับวิญญาณต้นทาง ไม่ใช่การสร้างสิ่งใหม่ๆจากความอยาก แต่มันคือการคืนตัวเองกลับไปสู่รหัสที่วิญญาณเลือกไว้ก่อนเกิดแล้วหรือเปล่า ก่อนอื่นค่ะ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า แล้ววิญญาณต้นทางคืออะไร หากเราพูดในมุมของธรรมะ มันอาจจะเป็นเรื่องของเจตนารมณ์และกรรมเก่าที่พาเรามาเกิดในชาตินี้ สิ่งที่เราทำไว้ในอดีตกับสิ่งที่ใจเราตั้งมั่นก่อนจะมาเกิด มันเหมือนรากฐานที่บอกว่าเราจะมาเรียนรู้อะไร ปลดปล่อยอะไร แล้วก็สร้างอะไร แต่หากเราอธิบายด้วยภาษาจิตวิญญาณสากล บางทีเขาอาจจะเรียกว่า Soul Blueprint หรือ Soul Contract มันเป็นเหมือนแผนที่หรือสัญญาที่วิญญาณทำไว้ก่อนมาเกิด ว่าฉันอยากลงมาเจอประสบการณ์แบบนี้เพื่อให้ตัวเองได้เติบโต แต่หากเราอธิบายด้วยภาษาวิทยาศาสตร์ มันคือ core drive หรือแรงขับลึกๆของสมองแล้วก็หัวใจ งานวิจัยด้านความสุขบอกเอาไว้ว่า คนที่ใช้ชีวิตสอดคล้องกับคุณค่าหลักหรือ core value สมองนั้นจะหลั่งสารแห่งความสมดุลได้มั่นคงกว่า แล้วก็มีพลังสุขภาพที่ยั่งยืนกว่า แต่หากเราอธิบายด้วยภาษาเกี่ยวกับเรื่องของ astrology หรือโหราศาสตร์ รหัสนี้ก็ถูกเขียนไว้ในดวงกำเนิดของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจุดเมริเดียน ที่สะท้อนภารกิจแท้จริงในชีวิต และ North Node หรือราหูเหนือ ที่เป็นเส้นทางการเติบโตที่วิญญาณได้เลือกไว้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะมองด้วยมุมใดๆ วิญญาณต้นทางก็เป็นรหัสตั้งต้นที่เราพกมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิด และเมื่อใดที่เรากลับมาสอดคล้องกับมัน เราจะรู้สึกได้เลยว่า นี่แหละเส้นทางของฉันจริงๆ เราจะลองมายกตัวอย่างในการ manifest ของคนสองคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน แต่รหัสวิญญาณต้นทางนั้นต่างกัน ลองมาดูนะคะ เผื่อจะเห็นภาพชัดมากขึ้นค่ะ สมมุติถ้าคนที่หนึ่งวิญญาณต้นทางของเขามันเกี่ยวกับความมั่งคั่งในระดับใหญ่ บูปินต้นทางจะเลือกที่จะมาเรียนรู้การสร้างการจัดการ แล้วการใช้เงินในระดับพันล้าน หากคนคนนี้ manifest อิสรภาพทางการเงิน ประตูจะเปิดกว้างค่ะ เพราะมันตรงกับสิ่งที่เขามาตั้งแต่ต้นทาง นั่นหมายความว่าผลลัพธ์ของคนคนนี้หาก manifest ได้ถูกหลัก เขาจะมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งขนาดใหญ่ เขาจะมีอิสรภาพทางการเงินมาพร้อมกับบทเรียนเรื่องของการบริหารทรัพย์สิน ความรับผิดชอบ แล้วก็การใช้เงินต่างๆค่ะ สุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่อิสรภาพทางการเงิน แต่ยังต้องมีการเรียนรู้การเป็นเจ้าของพลังเงิน โดยที่ไม่ถูกเงินครอบงำด้วยค่ะ ในขณะที่คนที่สอง วิญญาณต้นทางไม่ใช่เรื่องของเงิน บูปินต้นทางอาจจะเลือกเรียนรู้เรื่องอื่น เช่น การเยียวยา ความสัมพันธ์ หรือการสร้างคุณค่า หากคนคนนี้ค่ะ manifest เหมือนคนที่หนึ่งเลย คือ manifest เรื่องอิสรภาพทางการเงิน ผลลัพธ์เขามีโอกาสได้อิสรภาพทางการเงิน แต่อยู่ในรูปแบบที่พอดีแล้วก็มั่นคงค่ะ อาจจะไม่พาไปถึงพันล้านเหมือนคนที่หนึ่ง แต่เขาก็จะมีรายได้ที่เพียงพอ ครอบครัวอยู่สบาย ไม่ติดหนี้สิน และหากต้องการเงิน เงินก็ยังไหลมา ความมั่งคั่งจะมาในรูปแบบของความพอเพียง บวกด้วยความสงบใจ แล้วสุดท้ายเขาอาจไม่ได้กลายเป็นมหาเศรษฐี แต่ก็ได้ใช้ชีวิตที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของเงิน แล้วสามารถโฟกัสกับภารกิจแท้จริงของวิญญาณของเขาได้ค่ะ จุดที่สองคนนี้เหมือนกันนั่นคือ ทั้งคู่นั้นมีอิสรภาพทางการเงินจริงๆ ถ้า Manifest ด้วยใจที่มั่นคงและรักษาพลังงานได้ดีนะคะ แต่จุดที่แตกต่างกันนั่นคือ คนที่ต้นทางคือพันล้านจะได้อิสรภาพในสเกลที่ใหญ่กว่า ในขณะที่ต้นทางไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเงิน เขาก็ยังได้อิสรภาพในสเกลที่เหมาะสมกับเส้นทาง นั่นคือพอเพียงมั่นคงไม่ขาด แล้วก็ไม่ได้ถูกเงินครอบงำด้วยค่ะ เห็นไหมคะ Manifest จึงไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องได้เท่ากัน แต่มันหมายความว่าทุกคนสามารถได้อิสรภาพสูงสุด แต่สอดคล้องกับวิญญาณต้นทางของตัวเองค่ะ หรือหากทั้งสองคนนะคะ เริ่มต้นจากที่เดียวกันเลย จุดเดียวกันเลย มาทำงานในสถานที่แห่งเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็มีฐานะทางการเงินในช่วงที่ Manifest นั้นมีฐานะที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ ยังไม่มีอิสรภาพทางการเงินเลย แต่ Manifest เหมือนกันเลยนะคะ ต้องการความสำเร็จทางด้านการงาน ต้องการเป็นอิสรภาพทางการเงิน สองคนนี้ค่ะ จะเจอเส้นทางที่แยกกันค่ะ หรือเส้นทางของใครของมัน หากทั้งสองคนขอความสำเร็จหรือ Manifest ในเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ซึ่งอาจจะมีแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น คนหนึ่งอาจจะได้ค่ะ ในตำแหน่งนั้น แต่อีกคนหนึ่งอาจจะได้ตำแหน่ง แต่อาจจะเป็นในฝ่ายอื่น หรือบริษัทอื่นก็ได้ค่ะ ทำไมเส้นทางจึงถูกแยก แน่นอนค่ะ เพราะต้นทางนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน วิญญาณของคนหนึ่งที่มีรหัสเรียนรู้เรื่องความมั่งคั่งที่ใหญ่กว่า เส้นทางชีวิตจะค่อยๆพาไปเจอโอกาส เงินทุน ความเสี่ยงใหญ่ ที่เปิดให้เขาได้เรียนรู้บทบาทนั้น ในขณะที่ต้นทางของอีกคนหนึ่งคือความมั่งคั่งพอเพียง คนคนนี้ค่ะ อาจจะได้โอกาสคล้ายๆกัน แต่เส้นทางจะดันไปในแบบที่ทำให้ชีวิตเขาไม่หลุดเกินพอดี เพราะจักรวาลจัดสนามเรียนรู้ให้แตกต่างกันค่ะ ต่อให้เริ่มที่เดียวกันนะคะ แต่เหตุการณ์ภายนอกจะค่อยๆสร้างความแตกต่าง เช่น คนหนึ่งอาจจะได้เจอผู้ใหญ่ที่ดันไปสู่เส้นมั่งคั่งที่ใหญ่กว่า ในขณะที่อีกคนอาจเจอเหตุให้กลับมาโฟกัสเรื่องของครอบครัว สุขภาพ หรือการสร้างคุณค่าเล็กๆ แต่มั่นคงค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณกับคนอื่น manifest คำเดียวกัน เช่น ขออิสรภาพทางการเงิน ถ้าวิญญาณต้นทางต่างกัน เส้นทางก็จะต่างกันออกไปค่ะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ทั้งสองก็จะได้อิสรภาพและความสุขจริงๆ เพียงแต่เป็นอิสระในแบบที่วิญญาณของแต่ละคนเลือกมาตั้งแต่แรกค่ะ ลองดูอีกสักเคสนะคะ อาจจะเป็นเคสเรื่องของความรักก็ได้ค่ะ หากคนสองคน manifest เหมือนกันเลยนะคะ แต่ต้นทางทั้งสองคนนั้นแตกต่างกัน คนที่หนึ่งค่ะ ต้นทางคือการสร้างคู่แท้ เวลาเขา manifest ว่า ขอให้ได้คู่ชีวิตที่หน้าตาดี มีฐานะ และอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ผลลัพธ์ค่ะ เขาจะได้คู่ที่ทั้งหน้าตาดีแล้วก็ฐานะดีจริงๆ ที่สำคัญคือ เขามีพลังงานตรงกับต้นทาง เขาก็จะเกิดความเข้าใจกัน ลึกซึ้ง ซื่อสัตย์ หรือมีเป้าหมายชีวิตร่วมกันได้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะพาให้ทั้งคู่นั้นเติบโต และเป็นคู่บุญบารมีที่สามารถเติมเต็มกันได้จริงๆ เพราะต้นทางของวิญญาณของเขานั้นคือการเรียนรู้การสร้างและการขยายพลังงานของคู่ที่แท้จริงค่ะ แต่หากอีกคนนึงคนที่สอง ต้นทางของคนคนนี้นะคะ คือการเรียนรู้เรื่องความรัก ความทุกข์ และการปล่อยวาง หากเขา manifest แบบเดียวกับคนแรกเลยค่ะ ขอคู่ที่หน้าตาดี ฐานะดี มีความสุข ผลลัพธ์ค่ะ เขาอาจจะได้คู่ที่ตรงตามภายนอกเลยค่ะ หน้าตาดี ฐานะดีเหมือนกันเลย แต่ภายในอาจจะไม่ตรงค่ะ เช่น มีความเจ้าชู้ ไม่มั่นคง หรือมีความขัดแย้งกันบ่อยๆ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ จะพาไปสู่การเรียนรู้ที่เจ็บปวด เพื่อสอนให้เขาได้รู้จักคุณค่าของตัวเอง การปล่อยวาง และการกลับมาสอดคล้องกับหัวใจค่ะ เห็นไหมคะ เพราะต้นทางของทั้งสองคนนั้นไม่เหมือนกันค่ะ ต้นทางของคนที่สองไม่ใช่การสร้างคู่ให้สมบูรณ์ แต่ต้นทางของเขาคือการเรียนรู้ว่าต้องการปล่อยค่ะ หลายคนอาจสงสัยต่อไปว่า ถ้าแบบนั้น ถ้าวิญญาณต้นทางฉันมาแบบนั้นจริงๆ แปลว่าฉันไม่มีโอกาสได้คู่แท้เลยหรือเปล่า ฟังดีๆนะคะ ความจริงเส้นทางคู่แท้นั้นอาจจะไม่ใช่ธีมหลักของทุกๆวิญญาณก็ได้ค่ะ บางวิญญาณเลือกมาเกิดเพื่อเรียนรู้เรื่องความรักแบบคู่แท้ เส้นนี้จะเปิดกว้างตั้งแต่ต้นค่ะ แต่บางวิญญาณเลือกมาเรียนรู้เรื่องของการรักตัวเอง การปล่อย การไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ เส้นทางคู่แท้ในชาตินี้อาจไม่ใช่สนามหลักค่ะ แต่อย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่าไม่มีโอกาสเลยนะคะ ถ้าเขาเรียนรู้บทเรียน ความรัก ความทุกข์ และการปล่อยจนเข้าใจมันจริงๆ จิตของเขาจะเปลี่ยนพลังจากความอยากได้คู่เพื่อเติมเต็ม ให้เป็นความรักที่เต็มอยู่แล้ว เมื่อถึงจุดนั้นจักรวาลสามารถเปิดเส้นทางคู่แท้ให้เข้ามาได้ แต่ไม่ใช่เพื่อเรียนรู้รักเจ็บปล่อยอีกแล้วนะคะ แต่คู่แท้จะเข้ามาในฐานะเพื่อนร่วมเส้นทางที่สมดุลค่ะ แต่ความต่างของสองคนนี้ในการเจอคู่แท้คือเวลาและเงื่อนไขค่ะ คนที่ต้นทางเปิดเส้นทางคู่แท้มักเจอได้เร็วและเป็นเส้นหลักในชีวิต แต่คนที่ต้นทางไม่ได้เลือกคู่แท้เป็นสนามหลัก อาจต้องผ่านบทเรียนรักเจ็บก่อน ต้องใช้เวลา หรือเจอคู่แท้ช้ากว่า แต่ยังมีโอกาสเจอเมื่อบทเรียนเดิมนั้นถูกเรียนรู้แล้วค่ะ หรือสรุปง่ายๆเลย ไม่ใช่ว่าคนที่สองไม่มีโอกาสเลยนะคะ แต่คู่แท้ของคนที่สองจะไม่ถูกส่งมาเป็นเส้นทางหลักทันที เขาต้องเรียนรู้บทเรียนของต้นทางก่อน พอเขาสอบผ่านแล้ว จักรวาลอาจพาคู่แท้เข้ามาในบทบาทใหม่ที่สงบ สมดุล และไม่ใช่สนามเรียนรู้ที่เจ็บปวดอีกต่อไปค่ะ คำถามต่อมาหลายคนเริ่มอยากรู้แน่ๆเลยว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าวิญญาณต้นทางของเราจริงๆเป็นอย่างไร จริงๆมีหลายวิธีที่จะส่องให้เห็นต้นทางได้ โดยที่แต่ละวิธีนั้นอาจจะเห็นได้ในคนละมุมมองค่ะ ดูวิธีแรกก่อนค่ะ มันเป็นวิธีที่เรียกว่าน่าจะตรงที่สุด โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรเลยก็ได้ นั่นคือการฟังจากเสียงในใจค่ะ เวลาเราเจอสิ่งที่ตรงกับต้นทาง เรามักรู้สึกโล่ง โปร่ง สบาย แม้แต่เหนื่อยเราก็เต็มใจทำค่ะ เวลาเจอสิ่งที่ไม่ตรงให้สังเกตดีๆนะคะ เราจะรู้สึกตึง ฝืน อึดอัด ต่อให้ดูดีภายนอกมันก็ไม่เติมเต็มภายในค่ะ ตัวอย่างเช่น บางคนได้งานใหญ่มากเลย เงินเยอะอู้ฟู่มาก แต่ลึกๆกลับไม่มีความสุขเลย นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่ามันไม่ตรงกับต้นทางของคุณก็ได้ค่ะ วิธีที่สอง คุณต้องสังเกตบทเรียนซ้ำๆค่ะ สิ่งที่ชีวิตพาให้เจอซ้ำๆ มันคือสนามที่วิญญาณเลือกมาให้เรียนรู้ค่ะ เช่น บางคนเจอเรื่องเงินซ้ำๆ บางคนเจอเรื่องความสัมพันธ์ซ้ำๆ บางคนเจอเรื่องการดูแลครอบครัว สิ่งเหล่านี้สะท้อนต้นทาง ถ้าเราไม่เรียนรู้บทเรียนจะวนซ้ำจนกว่าจะทำให้เราเข้าใจค่ะ หรือวิธีที่สามค่ะ นั่นคือการใช้ astrology หรือโหราศาสตร์ค่ะ จุดที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ Meridian จุดนี้คือจุดที่เป็นเสมือนภารกิจแท้ของเราค่ะ มันเป็นสิ่งที่วิญญาณตั้งใจให้เรามาเป็น หรือสิ่งที่ทำให้เราได้เกิดมาเพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งค่ะ คือ North Node หรือราหูเหนือ มันคือเส้นทางใหม่ที่ต้องเติบโต มันคือสนามเรียนรู้ที่วิญญาณเลือกจะมาค่ะ ในขณะที่ South Node หรือราหูใต้ มันคือพลังจากอดีตชาติ สิ่งที่เราคุ้นเคย จุดเหล่านี้รวมกันมันจะเป็นรหัสวิญญาณต้นทางในระดับแผนที่จักรวาลได้ค่ะ รวมถึงอาจจะมีอีกสองปัจจัยที่มีบทบาทสำคัญ นั่นคือพฤหัสและเสาร์ค่ะ สองปัจจัยนี้เปรียบเหมือนแกนการเติบโตของชีวิตเรา พฤหัสจะเป็นการขยายเส้นทางแห่งการเติบโต แทนที่สิ่งที่วิญญาณเรามองว่าเป็นการขยายตัว ความหวัง ความเชื่อ หรือโชคลาภ พฤหัสยังเป็นสนามที่เราจะโตได้ง่ายค่ะ เมื่อเราเดินอยู่บนเส้นทางนี้ โอกาส การสนับสนุน และความมั่งคั่ง มันจะเข้ามาเองค่ะ แต่ถ้าพูดถึงวิญญาณต้นทาง พฤหัสนี้จะแสดงประตูที่จักรวาลเปิดให้ตามสิ่งที่เราเลือกมาค่ะ ในขณะที่เสาร์มันคือการทดสอบ เส้นทางแห่งความรับผิดชอบ แทนสิ่งที่เราต้องเผชิญ ฝึกฝน แล้วก็รับผิดชอบค่ะ เสาร์จึงเป็นเหมือนสนามที่เราจะต้องเผชิญบททดสอบในการเติบโตค่ะ มันอาจจะดูรู้สึกเหมือนยากลำบาก แต่หากเราสามารถเติบโตได้บนเส้นทางนี้ มันจะเป็นเส้นทางที่เราเติบโตได้อย่างยั่งยืนที่สุดค่ะ หรือมันคือบทเรียนภาคบังคับ ที่วิญญาณเราเลือกมา หากเราผ่านไปได้ มันจะกลายเป็นพลังที่แท้จริงของเราค่ะ หากเราโยงกับวิญญาณต้นทาง เมริเดียน กับราหูจะเป็นเสมือนเข็มทิศค่ะ เหมือนเป็นต้นทางของเรา พฤหัสจะเป็นเหมือนลมพัดใบเรือ เป็นของขวัญแล้วก็เป็นโอกาส เสาร์เป็นคลื่นแล้วก็หินโสโครก ที่บังคับให้เราต้องผ่านเพื่อให้เราแข็งแรงขึ้นค่ะ อีกวิธีหนึ่งค่ะ ในการส่องต้นทางของเรา คือการมองผ่านจิตวิทยาทางด้านสมองค่ะ หากเรากลับไปหาตัวตนที่แท้ของเรา โดยการที่เราใช้ชีวิตให้ตรงกับ core value หรือคุณค่าหลักในใจ สมองจะทำงานได้สมดุล แล้วมันทำให้เกิดการมีความสุขที่ยั่งยืนค่ะ ต้นทางของเรามันจะสะท้อนออกมาเป็นคุณค่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายอมแลกทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้ค่ะ วิธีสุดท้ายค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่แนะนำที่สุดเลยค่ะ นั่นคือการเชื่อมโยงอย่างบูรณาการ หรือการใช้วิธีทั้งหมดนี้ที่แนะนำไปทั้งสี่วิธีมาผสมผสานกันค่ะ หรือใช้ร่วมกัน มันจะทำให้เราชัดเจนที่สุด ตั้งแต่สิ่งแรกเลยนะคะ สังเกตใจเรา อะไรที่ทำให้เรารู้สึกเบาและเป็นตัวเองจริงๆ วิธีที่สอง ดูบทเรียนซ้ำๆค่ะ ว่าชีวิตพาเราไปติดตรงไหนบ่อยๆ วิธีที่สาม ดูจากเรื่องของ astrology ดูจากตำแหน่งของ meridian ดูจากตำแหน่งของราหู พฤหัส แล้วก็เสาร์ค่ะ รวมถึงวิธีที่สี่ค่ะ ทบทวน core value ของตัวเองว่าเราไม่ยอมเสียอะไรในชีวิตบ้าง นั่นคือหัวใจต้นทางของเราค่ะ สุดท้ายค่ะ ขอกลับมาแตะที่การวิเคราะห์ระดับและพลัง Manifest ทั้งเจ็ดสาย ว่าการที่เราวิเคราะห์ไปนั้นจะช่วยให้เราสามารถเดินบนเส้นทางที่สอดคล้องกับวิญญาณต้นทางได้อย่างไรค่ะ หากเราลองดูพลังทั้งเจ็ดสายเรานะคะ มันคือวิธีการที่ต้นทางนั้นพาเราไปค่ะ แต่ละสายมันคือช่องทางที่วิญญาณต้นทางเลือกให้เราใช้เป็นเรือบนเส้นทางนี้ค่ะ หากใครมีสาย Cosmic Flow เด่น ต้นทางของเราคือการไหลไปกับจังหวะจักรวาล ถ้าฝืนมันจะเหนื่อย แต่ถ้าฟังจังหวะให้ถูกทุกอย่างจะเปิดเองค่ะ หากใครมี Subconscious เด่น ต้นทางคือการเชื่อมกับจิตที่ลึก ความฝันและสัญญาณค่ะ ยิ่งฟังภายในมาก ยิ่งตรงเส้นมากค่ะ ใครที่ Heart เด่น ต้นทางคือการเดินตามความจริงของหัวใจ การ Manifest จะสำเร็จก็ต่อเมื่อขอตรงจากใจแท้ แต่หากใครมี Will Power เด่น ต้นทางคือการพิสูจน์พลังของเจตจำนง เมื่อใจของเรามั่นคง โลกก็จะเปิดเส้นนั้นให้กับเราค่ะ Fortune เด่น ต้นทางคือการดึงดูดโชคแล้วก็โอกาส เส้นทางคือการเรียนรู้ การไว้ใจ และไม่ปิดกั้นสิ่งที่ดี ในขณะที่ Transformation เด่น ต้นทางมันคือการเปลี่ยนผ่าน เส้นทางที่ใช่ต้องมีการทิ้งของเก่า แล้วก็รับของใหม่อยู่เสมอค่ะ สุดท้ายค่ะ หากใครมี Mind เด่น ต้นทางนั้นคือการเรียนรู้ วิเคราะห์ แล้วก็เข้าใจ เส้นที่ตรงต้องมีการใช้ความคิดหรือการสร้างอย่างเป็นระบบค่ะ ดังนั้นเวลาที่เรารู้สายพลังของเรา เราจะเข้าใจค่ะว่าเราควรจะพายเรือยังไง เพื่อให้ไปถึงเส้นทางที่ตรงที่สุดค่ะ ดังนั้นระดับและสายพลังมันจึงเป็นวิธีที่เราจะใช้เพื่อกลับเข้าสู่ต้นทางนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวิญญาณต้นทางของคุณคือการสร้างคู่แท้ แล้ว Heart กับ Subconscious ของคุณเด่นมากๆ เส้นที่ตรงมันคือการขอด้วยใจจริง การฟังสัญญาณจากข้างใน ไม่ใช่รีบวิ่งหาคู่ที่ตรงกับเงื่อนไข แต่หากวิญญาณต้นทางของคุณเป็นเรื่องของความมั่งคั่ง และคุณมี will power กับ fortune ที่เด่น เส้นที่ตรงคือการขอด้วยเจตนาที่ชัดๆ และพร้อมเปิดรับโชคที่เข้ามาค่ะ ที่สำคัญค่ะ ประโยชน์ที่แท้จริงของการรู้ระดับและสายพลัง จะช่วยทำให้เราไม่หลงขอผิดทาง หรือไม่เสียเวลาวนอยู่กับสิ่งที่ต้นทางไม่เปิดให้ แล้วเวลาที่เราจะขอเราก็สามารถขอในแบบที่เหมาะกับเรา เพราะแต่ละสายมีเครื่องมือของมันเอง ถ้าเราใช้ไม่ถูกต้อง บางทีแล้วการล่องเรือมันก็อาจจะไปผิดทิศ แต่ถ้าเราใช้ถูกทุกอย่างมันจะไหลลื่น และสุดท้ายค่ะ เราก็จะมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ได้ขัดกับต้นทาง การ manifest ที่ตรงกับต้นทางจะทำให้มันมาได้เร็ว มาแบบไม่ฝืน ที่สำคัญมันจะอยู่กับเราได้นานค่ะ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ระดับและพลัง manifest ทั้งเจ็ดสายนั้น จึงไม่ใช่แค่เรื่องสนุกหรือดูเล่นๆ แต่มันคือการได้คู่มือจริงๆของตัวเอง ว่าเรามีเรือแบบไหน เราควรพายยังไง และถนนเส้นไหนที่เราต้องกลับไปสอดคล้องด้วย และเมื่อรู้สิ่งเหล่านี้ทุก manifest ของตัวคุณจะไม่ใช่แค่การขอเอาสิ่งใหม่มา แต่จะกลายเป็นการคืนตัวเองสู่เส้นที่วิญญาณของเรานั้นเลือกไว้แล้ว และนั่นแหละค่ะ มันคือการ manifest ที่แท้จริง ใน อี พี นี้เป็นการบอกคุณว่าทุกคนมีต้นทางที่ไม่เหมือนกัน และการ manifest ที่แท้ไม่ใช่การแข่งว่าใครจะได้สิ่งที่ใหญ่กว่า แต่มันคือการกลับไปเจอเส้นที่เป็นของเราเองจริงๆ บางคนอาจได้พันล้าน บางคนอาจได้ชีวิตที่พอเพียง แต่ทั้งสองต่างก็มีอิสรภาพแล้วก็ความสุขเหมือนกัน เพียงแต่มาในรูปแบบที่ตรงกับวิญญาณต้นทางเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ระดับแล้วก็พลังของคุณ คุณจะไม่ได้แค่รู้ว่าคุณคือใคร แต่คุณจะรู้วิธีเดินเส้นนี้โดยไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องฝืน และจะกลับไปเจอความสุขที่ต้นทางนั้นเตรียมไว้ให้คุณตั้งแต่แรก ใน อี พี ถัดไปค่ะ จะยก Case Study เพื่อทำให้เห็นภาพได้ชัดขึ้น ในมุมมองเรื่องของการที่เรา Manifest แต่ว่าเราก็ยังเชื่อมโยงกลับไปที่ต้นทางของเรา บางครั้งการรู้จักพลังของตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเดินบนเส้นทางต้นทางด้วยหัวใจที่มั่นคงได้จริงๆค่ะ แล้วคุณล่ะเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางครั้งคุณขอสิ่งเดียวกับคนอื่น แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เหมือนกันเลย Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Wisdom มุมมองที่ค่อยๆปรับจนพลังของคุณสอดรับกับเส้นทางที่ใช่ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนเล็กน้อยก็เปลี่ยนเส้นทางทั้งเส้นได้